สวัสดีครับเพื่อนๆชาว VV Superbike นะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Yamaha R สาม ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำเงินนะครับคันนี้บอกตรงๆเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับอ่าเรามาดูนะครับเพื่อนๆครับสภาพตัวรถนะครับบอกเลยครับชุดสีชุดเฟรมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีชิวหน้าแต่งเป็นคาร์บอนนะครับนี่คาร์บอน Kevlar เลยนะครับสวยๆครับผมอ่าชุดด้านล่างนะครับชุดสีชุดเฟรมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้มีท่อลั่นๆมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับเบาะยังใหม่ๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูนะครับสภาพตัวรถก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้มาดูใหม่นะครับนะครับสภาพตัวรถโดยรอบนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูไมล์ดีกว่านะครับผมไมล์วิ่งกี่กิโลนะครับคันนี้นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับอ่าเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ Yamaha R สาม ปี สองพันสิบเก้า นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่ VV Superbike ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ